เอาละครับก็สวัสดีด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ใน episode ที่ 3 นะครับ ขอโทษนะที่ EP ที่แล้วเสียงเกมมันดังไปฮะเสียงอะไรเสียงเอฟเฟกต์เสียงพากย์เสียงพากย์มันดังไปขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วยนะให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับเป็นสิ่งที่ดี ต่อสังคมนะอ้าวกดผิดโทษครับ มาต่อในเรื่อง อะไรนะ อยู่ในขุมนรกอ่ะ น่าจะใช่ฮะ อันนี้ข้ามแล้วในเรื่องนายพลอ้าว
成長、挫折。
นี่ข้ามไป ข้ามไปเลย หรือว่า มันต้องยังไงอะ ผมไม่ค่อยรู้อะ เรามาต่อของ นารูโตะให้หมดเลยนารูโตะให้หมดเลยนะ ก้าวข้ามความตายอยู่ในขุมนรก chapter ก้าวข้ามความตาย
俺は
ฉัน
死んだのか。
ตายแล้วงั้นเหรอ
ここは。
ที่นี่มัน
あの世との狭間だ。
อยู่ระหว่างโลกนี้กับโลกหน้า มาละละ
うちはの者よ。
คนแห่งตระกูลอุจิวะเอ๋ย
その目、
ดวงตานั่น
まさか
หรือว่า
じいちゃんもうちはの。
ปู่ก็เป็นคนตระกูลอุจิวะเหรอ เอ้ย
痛みを感じるということは、
การที่รู้สึกเจ็บปวดก็แสดงว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่
まだ生きているということだ。
ยังไงล่ะ
じいちゃんが
ปู่เป็นคนช่วยผมไว้งั้นเหรอ
助けてくれたのか。ありがとう。
ขอบคุณครับ
礼を言うのはまだ早い。
จะมาขอบคุณนะมันยังเร็วเกินไป
その分の恩はしっかり返してもらうつもりだ。
เพราะข้าจะให้เจ้าตอบแทนบุญคุณเรื่องนั้นแบบเต็มที่เลยเชียวละ
それはいいんだけど、
เรื่องนั้นมัน
何すりゃいいんだ。
ก็ได้อยู่หรอกถ้าอยากให้ผมทำอะไรล่ะแต่ว่าผมยังไม่ได้ต้องกลับทุยยังไงต้องกลับกับคุณนะฮะ
俺は木の葉へ帰らなきゃなんねえんだけど。今は戦争中だ。
ตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างสงครามในที่สุดผมก็เบิกเนตรวงแหวนได้แล้ว
シャリンガンもやっと開眼したし、これで今度は
เท่านี้ผมจะปกป้องเพื่อน
もっと仲間を守れる。
พวกพ้องของผมได้
もっと仲間を守るか。
ปกป้องพวกพ้องเหรอ
なんだよ。
อะไรอ่ะ
お前のその体、
ร่างกายเธอน่ะกลับไปเป็นนินจาอีกไม่ได้แล้ว
もう忍びとしてはやっていけまい。
ลืมดูไปมึง
現実を見ろ。
มองดูความเป็นจริงซะ
この世は思い通りにはいかぬことばかりだ。
โลกนี้น่ะมักเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่เป็นไปดังหวัง
うるせえよ。
เดี๋ยวหูหน้า
俺はこんなとこに長居はしたくねえ
ผมน่ะไม่อยากอยู่ที่นี่ตลอดไปหรอกนะ
んだ。
やめておけ。
พอเถอะ
お前も俺も
ทั้งเจ้าและข้าออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก
ここより出ることはできん。この体ではな。
ด้วยสภาพร่างกายแบบนี้น่ะ
てめえは一体何者だ。
ปู่น่ะเป็นใครกันแน่
俺は
ข้าคือ
うちはの亡霊、
วิญญาณแห่งตระกูลอุจิวะ
うちはマダラだ。
อุจิวะมาดาระ
マダラ。
มาดาระ
マダラなら
ถ้ามาแล้วก็ตายไปแล้วไม่ใช่หรือไงตั้งแต่ยุคไหนแล้ว
とっくに死んでなきゃおかしいだろ。いつの時代の話だよ。
俺は時代遅れの産物か。
ข้าเป็นของตกยุคงั้นนะ โอ้แก่มาขนาดนี้
確かに。
ก็จริงอยู่ ข้านะ
俺は
ถ้าไม่คอยดูจักระจากเทวรูปมารที่อยู่ด้านหลังเรื่อยๆ
後ろの魔像からチャクラを常に供給し続けなければ、
ก็จะตายชั่วพริบตาเป็นแค่พวกดื้อด้านที่ไม่ยอมตาย
あっという間に死んでしまう。
อ๋อเทวรูปมันอยู่ด้านหลัง
死に損ないだがな。
その死に損ないがこんなガキ捕まえて何しよってんだ。
แล้วพวกดื้อด้านไม่ยอมตายแบบนี้จะจับเด็กอย่างผมมาเพื่ออะไรกัน
この世の因果を断ち切る。
ข้าจะตัดวัฏจักรของโลกใบนี้ โลกแห่งผู้ชนะ
勝者だけの世界、
โลกแห่งสันติภาพ
平和だけの世界、
โลกแห่งความรัก
愛だけの世界、
ข้าจะสร้างโลกที่มีแต่สิ่งเหล่านั้นขึ้นมา
それらだけの世界を作る。
知るかよそんなの。
ผมไม่สนหรอกเรื่องแบบนั้นน่ะ
俺はただ
ผมแค่อยากจะกลับไปหาทุกคนเท่านั้นแหละ
みんなのところへ帰りたいだけだ。
勝手に死ぬならそれでもいいが、
อยากจะตายก็ตามใจ แต่ข้าจะขอรับเนตรวงแหวนนั่นไปแล้วกัน
代わりにその写輪眼はいただくぞ。
ขโมยเนตรอีก
なんで目を欲しがる。
ทำไมถึงอยากได้ลูกตากัน
お前はもう写輪眼を持ってんだろ。
ตัวเองก็มีอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง
右目がまだ入ってなくてな。写輪眼は左右揃って本来の力を発揮するものだ。
ข้ายังไม่มีตาขวานะ การจะใช้พลังที่แท้จริงของเนตรวงแหวนได้นั้นต้องมีทั้งตาซ้ายและตาขวา
俺がカカシと揃えば
อย่างนั้นถ้าได้กลับไปอยู่กับคาคาชิแล้วก็
より強くなれるってことじゃねえか。
เราจะแกร่งขึ้นอย่างนั้นสินะ
リンも
ก็หมายความว่าคราวนี้เราทั้งคู่สามารถปกป้องลินไว้ได้อย่างแน่นอน
今度こそ二人でちゃんと守れるってことじゃねえか。なおさらここにはいられね
เพราะงั้นฉันจะยิ่งมัวมาอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้
え。待ってろよ
เอาฉันก่อนนะ
カカシ、
คาคาชิ
リン。
ริน
俺は生きてる。
ฉันยังมีชีวิตอยู่ เรียบร้อย
あとは任せる。
ที่เหลือก็ฝากด้วย ฝากเซตสีขาว ย้อนอดีต
強がって傷を隠してもダメ。
คิดถึง ทำเป็นเข้มแข็งซ่อนบาดแผลไว้นะไม่ได้นะเพราะฉันน่ะมองอยู่ตลอดแหละ
ちゃんと見てんだから。
リン。
แต่ ได้ชื่อดินอีกแล้ว
またリンって言ってる。
どう
เออ
何やってんだてめえは。
ทำอะไรกันน่ะพวกนาย
いやー、またリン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 ってつぶやいてたから、どんな夢見てんのか気になっちゃったって。
ก็เห็นเอาแต่บ่นพึมพำว่าลินลินรินอะไรอยู่นั่นแหละ พวกเราเลยสงสัยนะว่านายกำลังฝันถึงอะไรกันแน่เฮ
てへ。
้
そういう時のオビトはだらしない顔してて面白いんだよね。よだれまで垂らす時あるし。
ตอนนั้นน่ะ โอบิโตะน่ะทำหน้าตาอย่างตลกเลยเนะ บางทีอยู่น้ำลายยืดด้วยล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
ぐるぐる、
อย่ามาหัวเราะนะเจ้าตัวม้วนๆ
お前笑ってんじゃね
ตัวม้วนๆขอโทษครับ
ごめんなさいっす。
え。はあ、ここに来てずいぶん経つな。
ผ่านมานานมากแล้วสินะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่
初めてお前らを見た時は度肝抜かれたけど、
ตอนนี้เห็นพวกนายครั้งแรกนี่ฉันอึ้งสุดๆไปเลย
魔像から作られたんだっけか、
พวกนายคือหุ่นเชิดที่ถูกสร้างขึ้นจากเทวรูปมารนั่นสินะ
そのデク人形は。
僕らからすると君の方がデク人形だけどね。
แต่ถ้ามองในมุมมองของพวกเรานายต่างหากที่เป็นหุ่นเชิด
そうそう。
ใช่ๆเป็นมนุษย์แท้ๆแต่ร่างกายครึ่งหนึ่งกลับเป็นของที่ถูกสร้างขึ้นเหมือนพวกเรา
人間のくせに体半分は僕らと同じ人造体なんだからさ。
マダラが気になるの？
กังวลเกี่ยวกับมาดาระงั้นเหรอ
因果を切るだのなんだのと
พูดไว้แต่เรื่องตัดวงจรนู่นนี่อะไรฟังไม่รู้เรื่องเสร็จแล้วตัวเองก็เอาแต่นอนอยู่ได้
わけわかんねえ話だけして自分はずっとお眠か。
あ、
อ่ะ
分かってなかったんだ、
นายเข้าใจสินะสิ่งที่มาดาระพูดนะ
マダラの話。まあ簡単に言うとね、
ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือการเอาสิ่งที่ไม่ชอบออกไปจากโลกให้หมด
本当の世の中の嫌なことを捨てて、
สร้างโลกแห่งความฝันที่มีแต่สิ่งที่อยู่ในนั้น
いいことだらけの夢の中に逃げちゃおうって話。夢だから
ประมาณนี้นะ เพราะเป็นโลกแห่งความฝันทุกอย่างจึงเป็นไปตามที่คิดแม้กระทั่งการฟื้นคืนชีพคนตายก็สามารถทำได้
何だって思い通り。死んだ人だって生きてることにできる。
なんだそりゃ。
อะไรกันล่ะนั่น
今度はバカバカしすぎて意味わかんねえよ。
คราวนี้ฟังดูเป็นเรื่องบ้าบอไม่เห็นจะเข้าใจสักนิด
君の頭だとそうなるだろうね。
<laughs> สำหรับสมองอย่างนายแล้ว ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะ
うるせえ！お前なんかもっと頭悪そうじゃねえか。
เดี๋ยวหูหน้า ยัง ทึบใส่ทุย
正解。
たく、
ให้ตายเถอะ จะมาหยอกว่าฉันโง่หรือว่านายแค่สติไม่ดีเองกันแท้
バカにしてんのかバカなのか。今はそんなことどうでもいいか。
ดังนั้นนะช่างมันก่อนสิ่งสำคัญที่ตอนนี้คือต้องรีบทำให้ตัวเองเคยชินกับร่างกายนี้ให้เร็วที่สุด
とにかく少しでも早くこの体に慣れねえと。よし、お前ら
เอาละผู้นายได้เวลาทำไอ้นั่นแล้ว
そろそろあれやるぞ。
はーい、
ครับการฝึกซ้อมทำกายภาพบำบัดสินะ
リハビリ修行っすね。
เตรียมพร้อมแล้วหรือยัง
準備はできてんだろうな。
もちろん。
แน่นอน เอาละ
行くぞ。
ดูเลยนะ โหเรื่องยาวจัด
手加減抜きでやる。
เอา
覚悟しろよ。
หน้าไหลเลยปราบพวกเซสึขาวแล้วเจ้าม้วนๆทั้งหมด หุยมีกิ้งอ่ะ นี่แน่ ถ้าเป็นตอนที่โอบิโตะ มาระได้ช่วยโอบิโตะไว้นะเพราะว่า ให้เซสึขาวไปลาดตระเวนแล้วเจอโอบิโตะแล้วเก็บมาเพื่อที่จะทำแผนอันใหญ่หลวง
そんなこと言ってた。もう忘れちゃったよ。
แผนอะไรนั้น เดี๋ยวรอดูครับ มาแล้วเอาไปอะไรไปคาคาชิเก่งกว่านี้เลยนะ
本物どれだ？
เฮ้ย
外れ。
<laughs> ไม่ถูกละไม่เชื่อมีเลยโคตรกวน กวนโอ้ยอ่ะกวนโอ้ยเหรอ นี่นี่ นี่ นี่ คุ้ง กายภาพบำบัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แขนใหญ่เฉย หลบได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออรอได้ครับรอได้รอได้อยู่
やるたびに思ってたけど、君は戦いが
เออทุบหลังหัก
当然だろ。
เฮ้ย
こちとらムコ先生に指導してもらって、かかしの手合わせで
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วลงมาแล้ว
あのさ、
แต่แทน
微妙にかっこ悪い話。
ตัวไหนแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้วสินะ
本物どれだ？
ตัวจริงอยู่ไหนกันแน่เอ่ยเอา กวน
外れ。
กวนโอ้ยกวนโอ้ย แล้วหัวมีวันกิอยู่ข้างบนเลยนะ อีคุยู โดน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  ซอยใครแน่ ยังไงอ่ะ มาแล้วมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว อีคุยู
本物どれだ。
ไม่ถูกอะ
外れ。
เออไม่ถูกละ อะไรวะตัวกลางแน่เลย ตัวกลางว่าปุ่มไหนวะ ตัวกลางสามเหลี่ยมแน่เลย เออมันเริ่มไม่ลดแล้วเหรอ เอารถอยู่นี่หรอแล้วเมื่อกี้ต่อยอะไรทำไมมันเริ่มลด
捕まえた。
นี่แน่ ถีบยอดหน้าหนึ่งที เฮ้ยหลบ หลบ หลบ ขับทุ่มขับทุ่ม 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 ขับทึม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อี ยังไงล่ะ ลงมาดิ อ้าวอยู่ไหน นี่ไงนี่ไงอ๋อเนี่ยตัวจริงอยู่นี่ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าตัวจริงอยู่นี่ใช่หรือเปล่า นี่เนี่ยนี่ ทุบหัวลูกกระบาลเฮ้ยมันเอาจริงละเอาจริงละ คอมโบกลางอากาศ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  ใช้ก่อนใช้ก่อนยืนรอแป๊บนึงใช้ก่อนใช้ก่อน ใช้ก่อนใช้ก่อนใช้ก่อน มาดิ ขับทุ่ม ขับทุ่ม คาถาไฟลูกไฟยักษ์อ้าวหายอ๋อนี่ควันบัง แขนรีบเลย ไม่รู้ไปไหนแขน บ้าคนละรีบ เอานิดเดียวนิดเดียว นี่ต้องปิดท้ายปิดท้ายด้วยคาถาไฟคาถาไฟ
ありがとなお前ら。
คาถาไฟจะไปแล้วจัดการไปแล้ว 60ตัว
また少し自信がついたぜ。
น่าได้เออะ เคลียร์โดยพลังชีวิตมากกว่า 50% หอบ
いい感じだ。
ดีจริง
前よりもさらに馴染んでる。
ชินขึ้นกว่าก่อนหน้านี้แล้ว
もう違和感はない。
ไม่รู้สึกขัด
自分の体として完全に馴染んだ感じだ。
ชินเหมือนเป็นร่างกายของตัวเองไปแล้ว
もう少しで会えるぞ。
อีกนิดเดียวก็จะได้เจอกันแล้วนะ
リン、
รินคาคาชิ
カカシ。
ยังเป็นห่วงเพื่อนอยู่เหมือนเดิม
大変だよ。
แย่แล้วล่ะ
さっき外行ってたんだけど、
เมื่อกี้ไปข้างนอกมาลินที่นายเคยพูดถึงกำลังแย่แล้ว
君の言ってたリンってのがやばいよ。
何があった？
เกิดอะไรขึ้น
カカシってやつと二人きりで
เธอกับเจ้าคนชื่อคาชิทั้งคู่ถูกพวกนินจาคิริงาคุเระล้อมเอาไว้
霧隠れの忍びたちに囲まれてる。
นะ เอือ แขนแตกเอือ
まだその体じゃ岩は壊せやしないよ。
ร่างกายแบบนั้นยังทำลายหินไม่ได้ ไม่ไหวหรอก ยังทำลายหินไม่ไหว
リンとカカシを
ต้องไปช่วยดินกับคาชิแล้ว
助けに行かなきゃ。
僕の体を着るといいよ。
สวมร่างของฉันสิ รวมร่างเสื้อขาว
お前、
นายเป็นรุ่นน้องมาละไม่ใช่เหรอ
マダラの部下だろ。
จะดีเหรอ
いいのか？
リンとカカシを助けたいんでしょ？
อยากช่วยลินกับคาชิไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ล่ะไม่ใช่ไหมล่ะ
ありがとう、ぐるぐる。
ขอบคุณนะเจ้าตัวม้วนๆอะคือคุณ เฮ้
よし。
ดีละ
行くか。
จะไปงั้นเลย
助けてくれたことには感謝する。けど、
ขอบคุณที่ช่วยผมนะ แต่ผมต้องกลับไป
俺は行く。
จะเป็นต้องกลับ
行かなきゃならねえから。
มาลามรู้แก่ใจยังไงเดี๋ยวโอบิโตะก็ต้องกลับมา
一直線に目的地に向かう。
ตรงไปที่จุดหมายเลย
オッケー。
โอเคเรื่องนำทางไว้ใจได้เลย
道案内は任せておいてよ。何せ僕の仲間が世界中を見張ってるからね。
เรื่องกล้วยๆน่าเพราะยังไงพรรคพวกของฉันก็จับตาดูอยู่ทั่วทั้งโลกอยู่แล้ว
たやすいもんだよ。
状況は？
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
かなりやばい状況だよ。
แย่เรื่องเลยล่ะ เห็นพูดถึงหนูทดลองของคิริคุณเละอะไรนี่แหละฉันก็ไม่เข้าใจหรอก
霧隠れの実験体がどうこう言ってるけど、僕はよくわかんない。とにかく、リンもカカシも数十人に囲まれてるみたい。
เอาเป็นว่าดูเหมือนทั้งลินและคาชิจะถูกพวกมันหลายสิบคนล้อมเอาไว้
湊先生は何をしている？
คุณมินาโตะไปทำอะไรอยู่
誰？
黄色い線香は何してるって聞いてんだ。
ฉันถามว่าประกายแสงสีเหลืองนะทำอะไรอยู่ คนคนนั้นดูเหมือนกำลังติดภารกิจอื่นอยู่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะ
あの人は何か別の任務中みたいだね。近くにはいないよ。
こんな時に、
ในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ
カカシ、
คาคาชิ
お前は約束してくれた。頼む、
นายสัญญาไปแล้วนะ ขอร้องละ
リンをなんとか守ってくれ。
ช่วยลินด้วย ไม่ว่ายังไงก็ต้องช่วยปกป้องลินที
俺もすぐ駆けつける。
ฉันจะรีบตามไปช่วย เดี๋ยวนี้แหละ
雨。
ฝน
違うよ。
ไม่ใช่หรอกนี่คือละอองน้ำที่กระเซ็นมาจากการปะทะเมื่อกี้
これはさっきの衝撃で生まれたしぶき。そこにリンとカカシがいるよ。どうすんの？
ดินกับคาชิอยู่ตรงนั้น จะเอาไง
決まってんだろ。
มันแน่นอนอยู่แล้ว
このまま突っ込め。
ลุยเข้าไปแบบนี้แหละเลย
なんだ、
อะไร
変なイメージしてんじゃね
อย่านึกภาพแปลกๆสิ
え。んなことあるわけねえだろ。
จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงกัน
リンは
ลินน่ะ
俺とカカシで
ฉันกับคาชิจะช่วยกัน
守るんだ。
ปกป้องเอง เรียบร้อยครับ จากสะเทือนขวัญ ที่โอเบโตะ กับคาคาชิเบิกเนตรกระจกเงา ถึงไส้ถึงพุง กลางอก คาคาชินี่ทะลึ่งนะ ไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้โห นิสัยเสียคาคาชิ อะ ลงไปนอนนะแน่นิ่ง เรียบร้อย
ここは
ที่นี่คือ
一体ここは
ที่นี่มันคือ
なんだ。
อะไรกัน คาคาชิเป็นลมอะ หลังจากเบิกเนตรเสร็จ อันนี้ขอไปภาคนะ ไม่อยากตะโกน
たった一人で
บ้านะเป็นคนเดียวเนี่ย
仕留めるぞ。
เข้ามัน เรียบร้อยเราได้เล่นเป็นโอบิโตะ ภารกิจ ค้นหาภารกิจลับกันเถอะการต่อสู้ที่มีเครื่องหมายขึ้นตรงฝั่งซ้ายหมายความว่ามีภารกิจลับซ่อนอยู่ระหว่างการต่อสู้หากเคลื่อนไหวได้ถูกต้องตามที่กำหนดภาพของภารกิจลับก็จะเล่นให้เห็น คืออะไร การต่อสู้ที่มีเครื่องหมายขึ้นตรงฝั่งซ้ายหมายความว่ามีภารกิจลับ เอาวิ่งไปไหนเอา เลือดสาด สาไม้ หอกสายะ เฮ้ย โอ้โหมันใช้คาถาน้ำมันเต็มเลยพวกคีริ นี่นะนี่นะ นี่หอกสายะ ขอช้าแป๊บนึงรอ ภารกิจลับไหนวะ ภารกิจลับไหน อย่าดูถูกหมู่บ้านจีอะไรนะอะไรวะ หีบลำหน้าไป อ๋อภารกิจสมบูรณ์อ๋อภารกิจลับ มิโตะเข้าใจเหตุผลที่เราเล่าเรื่องราวแล้ว ขอถาไม้ของสายยักษ์ อะไรหยุดการบุกของมันไม่ได้หรอกครับ เอาไม่ได้ครับมีเป้าหมายอะไรกันนะจุนนี่ เป้าหมายก็คือพวกมึงไง เอ้ยกันไม่ทันเอ้ยกัน ขอโทษขอใช้ก่อนรอก่อน มาให้กูใช้ก่อนสิขอใช้ก่อน ในร่างของคิริเหลือนิดเดียวกำลังเสริมของรับของคิริ เอาแล้วภารกิจลับไหนวะ ยังไง ไม่ทำอะไร เอ้ยกดอะไรวะ ใจเย็นนะพวก กดอะไรกด X เอื้อ อ๋อ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ เอื้อ อะไรมีอะไรอีกภารกิจลับ อ้าวเรียบร้อยเดี๋ยวผมภารกิจลับ นี่แน่นี่แน่ เอื้อเอา วิ่งไปวิ่งไปโอบิโตะ นี่แน่ ภารกิจลับ นี่ กด X อ๋อ นี่ แทงกลางหลัง แทงอีก ล้มกันเรื่อยๆล้มกันเรื่อยๆล้มอีกล้มอีกล้มอีก แทงแทงแทง ล้มอีกล้มอีกไหนล้มอีกล้มอีก ล้มอีกล้มอีกล้มอีกนี่แทงนี่แทงตรงที่คาคาชิกับลินอยู่ด้วย อ้าวหมดยังหมดยัง อ้าวหมดแล้วเรียบร้อย บาข้างเป็นเดอะฮักตัวเขียวไม่ใช่ อ้าวแล้วภารกิจลับอีกอันหนึ่งคืออะไร อ้าวผมขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่เจอ
そうか。
<laughs> อย่างนี้นี่เอง
俺は
ฉัน
地獄にいる。
อยู่ในนรกสินะ
この世は思い通りにはいかんことばかりだ。
โลกเนี่ยมักเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่เป็นไปดังหวัง อึก เศร้านะทุกคนผมไปโอบิโตะก็เศร้าครับ
夢だから何だって思い通り。
เขาเป็นโลกแห่งความฝันทุกอย่างจึงเป็นไปตามที่คิด
死んだ人だって生きてることにできる。
แม้กระทั่งการฟื้นคืนชีพคนตายก็สามารถทำได้
リン、
ริน
もう一度、
อีกครั้งมาสร้างโลกที่มีเธออยู่อีกครั้งกันเถอะ
もう一度君のいる世界を作ろう。俺が
อาณาจักรของโลกใบนี้
この世の因果を
ฉันนี่แหละ
断ち切る。
เป็นคนตัดมันให้ขาดเอง
そのために帰ってきた。
ฉันกลับมาเพื่อสิ่งนั้น
誰にも見られてはいないだろうな。
คงไม่ถูกใครเห็นเข้าหรอกนะ
見ていたのは僕だけ。
มีเห็นมีแค่ผมคนเดียวโอบิโตะจัดการศัตรูทุกคนหมดแล้วเพราะงั้นไม่เป็นไร
オビト敵を全員倒しちゃったから大丈夫。ただカカシだけは見逃したみたい。
เพียงแต่ดูเหมือนจะมีแค่คาคาชิที่ปล่อยให้รอดไปแต่ยังไงตอนนั้นเขาก็หมดสติอยู่แล้วไม่ได้เห็นอะไร
まあ気絶してたから何も見てないけど。
かつての仲間だけに未練があったか。
ยังมีเยื่อใยกับพวกพ้องในอดีตงั้นเหรอ
違う。
เปล่าก็แค่มันจะเป็นยังไงก็ช่างเท่านั้นแหละ
どうでもよかっただけだ。この世にあいつが生きていようが死んでいようが、
โลกนี้หมอนั้นจะอยู่หรือตายก็ช่างมันแล้ว
もうどうでもいい。これから作る世界に
โลกที่จะสร้างขึ้นต่อจากนี้
カカシはいる。
จะมีคาคาชิอยู่
リンも。
ลินก็ด้วย
俺に夢の世界の作り方を教えてくれ。
ช่วยสอนวิธีสร้างโลกในฝันให้ผมทีมาละ
マダラ。
もう礼はいらん。
ได้ ไม่จำเป็นต้องขอบใจมาทางนี้
こっちへ来い。今日からお前が救世主だ。
ตั้งแต่วันนี้นายคือผู้กอบกู้โลก นะ มาแล้วก็วางแผน
夢の世界、
โลกแห่งความฝัน
その作り方は至極
วิธีการสร้างน่ะมันง่ายมาก
簡単だ。要は俺の作り出した現実世界に
เพียงแค่พามนุษย์ทุกคนมายังโลกแห่งคาถาลวงตาที่ข้าสร้างขึ้น
全ての人間を連れてくるだけ。ただし
เพียงแต่ต้องใช้ดวงจันทร์เพื่อขยายขอบเขตของขนาดคาถา
術の規模を月を使って拡大しなければならない。
อ๋อ ทุกคนจะได้มองเห็น จริงสินะ ก่อนอื่นต้องให้นายรู้เกี่ยวกับเซียน6วิถีและ10หางเสียก่อน
そうだな。まずお前に六道仙人と十尾について知ってもらう。
อ่านไวไปขอโทษครับ
そして
รวมทั้งแผนเนตรจันทราของข้าด้วย
俺の月の目計画もな。先の戦いで
ในการต่อสู้ก่อนหน้านั้น ข้าที่ได้เซลล์ของฮาชิรามะมาก็ลงมือปลูกถ่ายสิ่งนี้
柱間細胞を手に入れた俺はそれを移植した。そして寿命で死にかけた時だ。
จากนั้นในตอนที่กำลังจะตายเพราะอายุไข
輪廻眼を開眼したのだ。それは同時にある封印を解くことにもなった。
เนตรสังสาระก็เปิดออก นั่นเป็นเวลาเดียวกับที่ผนึกอันหนึ่งได้คลายออกด้วย นึกอะไรวะ
口寄せできたのだ。
จึงอัญเชิญรูปสลักเทวรูปมานอกรีตที่มีแต่เปลือกนอกของ10 หางมาจากดวงจันทร์ได้สำเร็จ
十尾の抜け殻、外道魔像を月からな。
โอ้โห มึงนี่คาถามึงอัญเชิญจากดวงจันทร์เลยนะ หลังจากนั้นข้าได้นำร่างของเทวรูปมาเป็นตัว
その後、すぐに魔像の体を触媒にして
เร่งเพิ่มจำนวนเซลล์ของอาชิรามะขึ้นทันที
柱間細胞を培養したのが
สิ่งที่ได้มานั้น
これだ。
ก็คือนี่ไงล่ะ เซสึ อ๋อ เซสึดำ
こいつに俺の意志を入れた。
ข้าได้ใส่เจตจำนงของข้าไปในเจ้านี่คิดเสียว่าครึ่งหนึ่งคือตัวข้า
半分は俺だと思え。さあ、
เอาล่ะ
動け。
ขยับสิ
俺が復活するまでの
จนกว่าข้าจะคืนชีพอีกครั้ง
間、お前が
นายก็คือ
内
อุจิฮะมาดาระ
ハマダラだ。
เรียบร้อย โอบิโตะก็สวมรอยเป็นอูจิฮะมาดาระ จบนะครับ episode ของอยู่ในขุมนรก ได้เท่าไหร่ ได้ A ได้ A ทำไมกัน โอ้โห อ๋อ อาจจะไม่ทำภารกิจพวกนี้ก็ได้ เลยไม่ได้นั่น เลยไม่ได้ S ได้แค่ A ฮะ โอ้โห ก็จบไป อะไรอะเบื้องหลังของเรื่องราวในหมวดเรื่องจะมีบทเสริมที่สามารถสนุกไปกับตอนพิเศษได้ด้วย ซึ่งบทเสริมนี้สามารถเล่นในเวลาที่ต้องการได้เลยนะ เพราะมันจะไม่ส่งผลต่อการเคลียร์บทย่อยต่างๆ ลองเล่นบทเสริมสนุกไปกับเนื้อเรื่องให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกันเถอะ บทเสริม เนี่ยเหรอ ปลดล็อกเนื้อเรื่องใหม่ สามารถเล่นโลกอันมืดมิดได้แล้ว กับสมรภูมิปะทุเดือดได้แล้ว อันนี้คืออะไร โจมตีโคโนฮะ อ๋อ อันนี้น่าเป็นตอนที่ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกับ นี่กันดีกว่าครับ เรามาต่อมินาโตะ เราจะมาเล่นมินาโตะกัน นะครับ part นี้ก็ขอ จบไว้เท่านี้กันนะครับ บ๊ายบาย